ช่วยสนับสนุนช่องเลขเด็ดงวดนี้ เพียงขั้นต่ำเดือนละ ห้าสิบ บาท โดยการกดสมัครสมาชิกที่ปุ่ม สมัคร ใต้คลิปนี้ เพื่อเลี้ยงกาแฟและเป็นกำลังใจให้กับช่อง ก็จะสามารถชมคลิปได้ก่อนใคร ขอบพระคุณที่ช่วยสนับสนุนขอให้ทุกท่านถูกหวย คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด
สถิติหวย ออกงวดต้นปีซึ่งปีนี้ออกวันที่สองเฉพาะเดือนมกราคมย้อนหลังยี่สิบปี เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีดังต่อไปนี้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รางวัลที่หนึ่งคือเลขสี่เก้าสองเก้าห้าห้า เลขท้ายสองตัวบนคือเลขห้าห้า เลขท้ายสามตัวบนคือเลขเก้าห้าห้า เลขท้ายสองตัวคือเลขเก้าสี่ เลขหน้าสามตัว คือเลขศูนย์หกหกและ เลขสามศูนย์แปด เลขท้ายสามตัวคือเลขเจ็ดสี่สองและ เลขหนึ่งห้าศูนย์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดเจ็ดแปดห้าแปดสี่ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขแปดสี่ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขห้าแปดสี่ เลขท้ายสองตัวคือเลขศูนย์เจ็ด เลขหน้าสามตัว คือเลขแปดหนึ่งหนึ่งและ เลขสี่ศูนย์สามเลขท้ายสามตัว คือเลขหนึ่งหกสี่และ เลขเก้าเจ็ดหนึ่งผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ รางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าเก้าห้าสี่หนึ่งหนึ่งเลขท้ายสองตัวบนคือเลขหนึ่งหนึ่ง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสี่หนึ่งหนึ่งเลขท้ายสองตัวคือเลขแปดหนึ่ง เลขหน้าสามตัว คือเลขสองหกเจ็ดและเลขสี่เก้าศูนย์ เลขท้ายสามตัว คือเลขเจ็ดสี่หนึ่งและ เลขเจ็ดแปดเจ็ดผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลขสองหนึ่งแปดห้าเก้าหก เลขท้ายสองตัวบนคือเลขเก้าหก เลขท้ายสามตัวบนคือเลขห้าเก้าหก เลขท้ายสองตัวคือเลขสองสอง เลขหน้าสามตัว คือเลขศูนย์เก้าสี่และ เลขหนึ่งเก้าเจ็ด เลขท้ายสามตัว คือเลขแปดสามหนึ่งและ เลขเก้าแปดสี่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้าเก้าสี่สามศูนย์สี่ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขศูนย์สี่ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสามศูนย์สี่ เลขท้ายสองตัวคือเลขแปดเจ็ด เลขหน้าสามตัว คือเลขเก้าเก้าสามและ เลขสามสามเจ็ด เลขท้ายสามตัว คือเลขสี่หนึ่งเก้าและ เลขห้าเก้าแปด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม รางวัลที่หนึ่งคือเลข แปดแปดสี่หนึ่งหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหนึ่งสอง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขหนึ่งหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวคือเลขสี่เก้า เลขหน้าสามตัว คือเลขเก้าสามหกและ เลขหนึ่งห้าสาม เลขท้ายสามตัว คือเลขหนึ่งแปดหกและ เลขเก้าสามสาม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าสองหกสี่ศูนย์สอง เลขท้ายสองตัวบนคือเลขศูนย์สอง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสี่ศูนย์สอง เลขท้ายสองตัวคือเลขหกห้า เลขหน้าสามตัว คือเลขหนึ่งหกแปดและ เลขศูนย์สองหก เลขท้ายสามตัว คือเลขห้าสี่หนึ่งและ เลขห้าเก้าเจ็ด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลที่หนึ่งคือเลขสามศูนย์สองสามห้าแปด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขห้าแปด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสามห้าแปด เลขท้ายสองตัวคือเลขศูนย์ศูนย์ เลขหน้าสามตัว คือเลขห้าแปดเก้าและ เลขแปดหกสี่ เลขท้ายสามตัว คือเลขหนึ่งสองหกและ เลขแปดสามสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าหกหนึ่งศูนย์เจ็ดสอง เลขท้ายสองตัวบนคือเลขเจ็ดสอง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขศูนย์เจ็ดสอง เลขท้ายสองตัวคือเลขสี่แปด เลขหน้าสามตัว คือเลขห้าหนึ่งสามและ เลขเจ็ดห้าศูนย์ เลขท้ายสามตัว คือเลขห้าศูนย์สามและ เลขสองเจ็ดห้า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลขสี่หกหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขศูนย์สี่ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขเจ็ดศูนย์สี่ เลขท้ายสองตัวคือเลขห้าเจ็ด เลขหน้าสามตัว คือเลขแปดห้าสามและ เลขเก้าแปดสอง เลขท้ายสามตัว คือเลขห้าสามห้าและ เลขเก้าห้าศูนย์ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่งคือเลขศูนย์ศูนย์แปดสองหนึ่งเจ็ด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหนึ่งเจ็ด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสองหนึ่งเจ็ด เลขท้ายสองตัวคือเลขศูนย์สอง เลขหน้าสามตัว คือเลขสองสี่หกและ สองหกสี่ เลขท้ายสามตัว คือเลขห้าเก้าหกและ เลขแปดเก้าห้าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่งคือเลขสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหนึ่งสอง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขเจ็ดหนึ่งสอง เลขท้ายสองตัวคือเลขสี่หก เลขหน้าสามตัว คือเลขสามศูนย์สี่และ เลขแปดเก้าศูนย์ เลขท้ายสามตัว คือเลขสี่เจ็ดเจ็ดและ เลขเจ็ดหกเก้า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขสามสี่ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสองสามสี่ เลขท้ายสองตัวคือเลขเก้าแปด เลขหน้าสามตัว คือเลขสามเจ็ดสามและ เลขสี่เก้าห้า เลขท้ายสามตัว คือเลขห้าศูนย์สี่และ เลขเก้าห้าสาม ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดสามห้าแปดหกเจ็ด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหกเจ็ด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขแปดหกเจ็ด เลขท้ายสองตัวคือเลขศูนย์สอง เลขหน้าสามตัว คือเลขศูนย์สามหนึ่งและ เลขเก้าหนึ่งสาม เลขท้ายสามตัว คือเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งและ เลขแปดแปดสี่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่หนึ่งคือเลขห้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวบนคือเลขสี่หนึ่ง เลขท้ายสามตัวบนคือเลขห้าสี่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวคือเลขแปดหนึ่ง เลขหน้าสามตัว คือเลขหนึ่งหนึ่งหกและ เลขสามแปดสอง เลขท้ายสามตัว คือเลขหนึ่งสี่ศูนย์และ เลขสองห้าศูนย์ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่งคือเลขแปดศูนย์สามหกสองแปด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขสองแปด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขหกสองแปด เลขท้ายสองตัวคือเลขหนึ่งเก้า เลขหน้าสามตัว คือเลขสามสามหกและ เลขแปดศูนย์สี่ เลขท้ายสามตัว คือเลขสามสองหนึ่งและ เลขเก้าสองสี่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งคือเลขแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด เลขท้ายสองตัวบนคือเลขหกแปด เลขท้ายสามตัวบนคือเลขศูนย์หกแปด เลขท้ายสองตัวคือเลขสามหก เลขหน้าสามตัว คือเลขห้าเก้าหนึ่งและ เลขเก้าเจ็ดเก้า เลขท้ายสามตัว คือเลขสี่หนึ่งเก้าและ เลขห้าสี่เจ็ด ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหก เลขท้ายสองตัวบนคือเลขเก้าหก เลขท้ายสามตัวบนคือเลขหนึ่งเก้าหก เลขท้ายสองตัวคือเลขห้าแปด เลขหน้าสามตัว คือเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดและ เลขห้าสองสอง เลขท้ายสามตัว คือเลขสองห้าศูนย์และ เลขสี่สองห้า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งคือเลขหกสองห้าห้าสี่สี่ เลขท้ายสองตัวบนคือเลขสี่สี่ เลขท้ายสามตัวบนคือเลขห้าสี่สี่ เลขท้ายสองตัวคือเลขแปดเก้า เลขหน้าสามตัว คือเลขหกศูนย์ศูนย์และ เลขหกสี่แปด เลขท้ายสามตัว คือเลขสี่ห้าหกและ เลขแปดแปดสอง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดสาม ศูนย์สองศูนย์เก้า เลขท้ายสองตัวบนคือเลขศูนย์เก้า เลขท้ายสามตัวบนคือเลขสองศูนย์เก้า เลขท้ายสองตัวคือเลขห้าหนึ่ง เลขหน้าสามตัว คือเลขศูนย์หกห้าและ เลขสี่สี่หก เลขท้ายสามตัว คือเลขสองเก้าเจ็ดและ เลขสามเจ็ดหกเตรียมกระดาษและปากกาเตรียมตัวจดเลขที่เคยออกมากที่สุด ได้แก่สองตัวบนสองตัวล่างสามตัวบนสามตัวหน้าสามตัวหลัง เพื่อนำเลขไปวิเคราะห์กันเองอีกครั้ง และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกในต้นปีซึ่งปีนี้ออกวันที่สองเดือนมกราคมย้อนหลังยี่สิบปี สถิติเลขท้ายสองตัวบน เลขท้ายสองตัวบนเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออกสี่ครั้งในรอบยี่สิบปี หลักสิบคือเลขศูนย์และ เลขหนึ่ง ออกสองครั้งในรอบยี่สิบปี หลักสิบคือเลขสี่ เลขห้า เลขหกและ เลขเก้า ออกห้าครั้งในรอบยี่สิบปี หลักหน่วยคือเลขสี่ ออกสี่ครั้งในรอบยี่สิบปี หลักหน่วยคือเลขสอง นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลขศูนย์สี่ ศูนย์สอง หนึ่งสี่ หนึ่งสอง สี่สี่ สี่สอง ห้าสี่ ห้าสอง หกสี่ หกสอง เก้าสี่และ เก้าสอง เลขท้ายสองตัวบน เคยออกหนึ่งครั้งในรอบยี่สิบปี หลักสิบคือเลขสอง เลขสาม เลขเจ็ดและ เลขแปด เลขท้ายสองตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบยี่สิบปี หลักหน่วยคือเลขศูนย์และ เลขสาม เคยออกหนึ่งครั้งในรอบยี่สิบปี หลักหน่วยคือเลขห้าและ เลขเก้า นำหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลขสองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเก้า สามศูนย์ สามสาม สามห้า สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้าและ แปด เก้า สรุปสถิติเลขท้ายสองตัวบน เลขเบิ้ลท้ายสองตัวบนเคยออกหนึ่งครั้งในรอบยี่สิบปี เคยออกสามครั้งคือเลขหนึ่งหนึ่ง หนึ่งครั้ง สี่สี่ หนึ่งครั้งและ ห้าห้า หนึ่งครั้ง นำเลขที่ออกบ่อยในรอบยี่สิบปีหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ คือเลขศูนย์สี่ ศูนย์สอง หนึ่งสี่ หนึ่งสอง สี่สี่ สี่สอง ห้าสี่ ห้าสอง หกสี่ หกสอง เก้าสี่และ เก้าสอง นำเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบยี่สิบปีหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ ได้เลข สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเก้า สามศูนย์ สามสาม สามห้า สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้าและ แปด เก้า เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกต้นปี ซึ่งปีนี้ออกในวันที่ สอง มกราคมย้อนหลัง ยี่สิบ ปี สำหรับเลขท้าย สอง ตัว สถิติเลขท้าย สอง ตัว เลขท้าย สอง ตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก สี่ ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข ศูนย์ และเลข แปด ออก สาม ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข สี่ และเลข ห้า ออก สาม ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข หนึ่ง เลข สอง เลข เจ็ด เลข แปด และเลข เก้า นำหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด แปด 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 เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด และ ห้า เก้า เลขท้าย สอง ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข เจ็ด เคยออก หนึ่ง ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข หนึ่ง เลข สอง เลข สาม และเลข หก เลขท้าย สอง ตัว ไม่เคยออกเลยในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข สาม เคยออก หนึ่ง ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข ศูนย์ สี่ และ ห้า นำหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกน้อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สาม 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 ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หก สาม หก ศูนย์ หก สี่ และ หก ห้า สรุปสถิติเลขท้าย สอง ตัว เลขเบิ้ลเคยออกเฉพาะงวดต้นปี สอง ครั้งในเดือนมกราคมเท่านั้นในรอบ ยี่สิบ ปี คือเลข สอง สอง และ ศูนย์ ศูนย์ เลขที่ออกบ่อยเฉพาะงวดต้นปีในเดือนมกราคมเท่านั้นในรอบ ยี่สิบ ปีคือ คือเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด แปด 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 เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด และ ห้า เก้า และนี่คือสถิติเลขที่ไม่เคยออกในวันที่ สอง มกราคมย้อนหลัง ยี่สิบ ปี คือเลข เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า สาม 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 ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หก สาม หก ศูนย์ หก สี่ และ หก ห้า เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกต้นปี ซึ่งปีนี้ออกในวันที่ สอง มกราคมย้อนหลังถึง ยี่สิบ ปี สำหรับเลขท้าย สาม ตัวบน สถิติเลขท้าย สาม ตัวบน เลขท้าย สาม ตัวบน ออก สี่ ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อยคือเลข ห้า ออก สาม ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อยคือเลข สอง ออก สี่ ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข ศูนย์ และ เลข หนึ่ง ออก สอง ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข สี่ เลข ห้า เลข หก และ เลข เก้า ออก สี่ ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข สอง นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสอง ห้าสี่สี่ ห้าสี่สอง ห้าห้าสี่ ห้าห้าสอง ห้าหกสี่ ห้าหกสอง ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสอง สองศูนย์สี่ สองศูนย์สอง สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสอง สองสี่สี่ สองสี่สอง สองห้าสี่ สองห้าสอง สองหกสี่ สองหกสอง สองเก้าสี่ และ สองเก้าสอง เลขท้าย สาม ตัวบน เคยออกหนึ่งครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อยคือเลข หก เลข แปด และ เลข เก้า เลขท้าย สาม ตัวบน เคยออกหนึ่งครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข สอง เลข สาม เลข เจ็ด และ เลข แปด เลขท้าย สาม ตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข ศูนย์ และ เลข สาม เลขท้าย สาม ตัวบน เคยออกหนึ่งครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข ห้า และ เลข เก้า และนี่คือเลขที่นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ออกน้อยที่สุดในวันที่ สอง มกราคมย้อนหลังถึง ยี่สิบ ปี ได้เลข หกสองศูนย์ หกสองสาม หกสองห้า หกสองเก้า หกสามศูนย์ หกสามสาม หกสามห้า หกสามเก้า หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดสาม หกเจ็ดห้า หกเจ็ดเก้า หกแปดศูนย์ หกแปดสาม หกแปดห้า หกแปดเก้า แปดสองศูนย์ แปดสองสาม แปดสองห้า แปดสองเก้า แปดสามศูนย์ แปดสามสาม แปดสามห้า แปดสามเก้า แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดเก้า แปดแปดศูนย์ แปดแปดสาม แปดแปดห้า แปดแปดเก้า เก้าสองศูนย์ เก้าสองสาม เก้าสองห้า เก้าสองเก้า เก้าสามศูนย์ เก้าสามสาม เก้าสามห้า เก้าสามเก้า เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดเก้า เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดสาม เก้าแปดห้า และ เก้าแปดเก้า และนี่คือสรุปสถิติเลขท้ายสามตัวบน เลขตองท้ายสามตัวบน ไม่เคยออกเลยในรอบ ยี่สิบ ปี เลขที่ออกบ่อยในวันที่ สอง มกราคมย้อนหลังถึง ยี่สิบ ปี ที่นำมาเรียงใหม่คือเลข ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสอง ห้าสี่สี่ ห้าสี่สอง ห้าห้าสี่ ห้าห้าสอง ห้าหกสี่ ห้าหกสอง ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสอง สองศูนย์สี่ สองศูนย์สอง สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสอง สองสี่สี่ สองสี่สอง สองห้าสี่ สองห้าสอง สองหกสี่ สองหกสอง สองเก้าสี่ และ สองเก้าสอง เลขที่ไม่เคยออกเลยในวันที่ สอง มกราคมย้อนหลังถึง ยี่สิบ ปี ที่นำมาเรียงใหม่ ได้เลขดังภาพ เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกต้นปี ซึ่งปีนี้ออกในวันที่ สอง มกราคมย้อนหลังถึง ยี่สิบ ปี สำหรับเลขหน้า สาม ตัว สถิติเลขหน้า สาม ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก หก ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อยคือเลข ศูนย์ และ เลข สาม ออก ห้า ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อยคือเลข แปด และ เลข เก้า ออก เจ็ด ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข เก้า ออก หก ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข ศูนย์ และเลข หก ออก เจ็ด ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข สาม และ เลข หก ออก ห้า ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข สี่ นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์หกสาม ศูนย์หกหก ศูนย์หกสี่ สามเก้าสาม สามเก้าหก สามเก้าสี่ สามศูนย์สาม สามศูนย์หก สามศูนย์สี่ สามหกสาม สามหกหก สามหกสี่ แปดเก้าสาม แปดเก้าหก แปดเก้าสี่ แปดศูนย์สาม แปดศูนย์หก แปดศูนย์สี่ แปดหกสาม แปดหกหก แปดหกสี่ เก้าเก้าสาม เก้าเก้าหก เก้าเก้าสี่ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์สี่ เก้าหกสาม เก้าหกหก และ เก้าหกสี่ เลขหน้าสามตัว เคยออกหนึ่งครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อยคือ เจ็ด เลขหน้าสามตัว เคยออกสองครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลขสองและ เจ็ด เลขหน้าสามตัว เคยออกสองครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลขห้าและ เลขเก้า นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ สำหรับเลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ ยี่สิบ ปี ได้เลข เจ็ดสองห้า เจ็ดสองเก้า เจ็ดเจ็ดห้า และ เจ็ดเจ็ดเก้า และนี่คือสรุปสถิติเลขหน้าสามตัวเฉพาะงวดวันที่ สิบหก เดือนตุลาคมย้อนหลัง ยี่สิบ ปี มีดังนี้ เลขตองเลขหน้าสามตัวไม่เคยออกเลยในรอบ ยี่สิบ ปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่คือเลข ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์หกสาม ศูนย์หกหก ศูนย์หกสี่ สามเก้าสาม สามเก้าหก สามเก้าสี่ สามศูนย์สาม สามศูนย์หก สามศูนย์สี่ สามหกสาม สามหกหก สามหกสี่ แปดเก้าสาม แปดเก้าหก แปดเก้าสี่ แปดศูนย์สาม แปดศูนย์หก แปดศูนย์สี่ แปดหกสาม แปดหกหก แปดหกสี่ เก้าเก้าสาม เก้าเก้าหก เก้าเก้าสี่ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์สี่ เก้าหกสาม เก้าหกหก และ เก้าหกสี่ เลขที่ออกน้อยที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลข เจ็ดสองห้า เจ็ดสองเก้า เจ็ดเจ็ดห้า และ เจ็ดเจ็ดเก้า เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข และนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้ และนี่คือสถิติเลขที่เคยออกต้นปี ซึ่งปีนี้ออกในวันที่ สอง มกราคมย้อนหลังถึง ยี่สิบ ปี สำหรับเลขท้าย สาม ตัว สถิติเลขท้าย สาม ตัว เลขที่ออกบ่อยที่สุด ออก แปด ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อยคือเลข ห้า ออก หก ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อยคือเลข เก้า ออก หก ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข ห้า ออก ห้า ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลข สี่ เลข แปด และเลข เก้า ออก หก ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข หนึ่ง ออก ห้า ครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลข ศูนย์ เลข สี่ เลข หก และเลข เจ็ด นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของเลขที่ออกบ่อยที่สุดมาเรียงใหม่ ได้เลข ห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าศูนย์ ห้าห้าสี่ ห้าห้าหก ห้าห้าเจ็ด ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่สี่ ห้าสี่หก ห้าสี่เจ็ด ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดสี่ ห้าแปดหก ห้าแปดเจ็ด ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าหก ห้าเก้าเจ็ด เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสี่ เก้าห้าหก เก้าห้าเจ็ด เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่สี่ เก้าสี่หก เก้าสี่เจ็ด เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดสี่ เก้าแปดหก เก้าแปดเจ็ด เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าหก และ เก้าเก้าเจ็ด เลขท้ายสามตัว ไม่เคยออกในรอบ ยี่สิบ ปี หลักร้อย คือเลขศูนย์และเลขหก เลขท้ายสามตัว เคยออกสองครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักสิบคือเลขหนึ่งและเลขหก เลขท้ายสามตัว เคยออกหนึ่งครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี หลักหน่วยคือเลขแปด นำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยมาเรียงใหม่ เลขที่ไม่เคยออกเลยในรอบ ยี่สิบ ปี ได้เลข ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก แปด หก หนึ่ง แปด และ หก หก แปด และนี่คือสรุปสถิติเลขท้าย สาม ตัวเฉพาะงวดวันที่ สิบหก เดือนตุลาคมย้อนหลัง ยี่สิบ ปี มีดังนี้ เลขตองท้ายเลขท้าย สาม ตัวไม่เคยออกเลยในรอบ ยี่สิบ ปี เลขที่ออกบ่อยและนำมาเรียงใหม่ ได้เลขดังภาพ เลขที่ออกน้อยที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีและนำมาเรียงใหม่ คือเลข ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก แปด หก หนึ่ง แปด และ หก หก แปด เพื่อนๆสามารถหยุดคลิปเพื่อจดเลข เพื่อนำเลขไปคัดกันเองอีกครั้งได้
เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี